เบิ่ง สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกันอยู่โคกเห็ดครับมื้อนี้ หลายมื้อแล้วเนาะครับเนาะ บ่ได้ขึ้นเลาะโคก หลังจากมีพี่น้องเขาทักเข้ามาบอกว่าให้ไปเลาะเบิ่งโคกนะครับ <laughs> ก็เลยลองขึ้นมาเลาะเบิ่งครับ สำหรับมื้อนี้เนาะ สิหมานบ่หมานจั่งใดก็จั่งมาลุ้นไปนำกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่ 26 สิงหาคม พ.ศ. 2568 ครับ หมายของเฮาก็อยู่โคกโค้ง 44 เด้อครับมื้อนี้ มาเลาะเบิ่งโคกโค้ง 44 ก่อนเนาะ ไปเลยครับ ลุ้นนำกันเลย ว่าสิมีความหมานมาฝากพี่น้องบ่มื้อนี้ เห็ดหยังทันได้ออกบ่ โอ้ ครับ ขึ้นมาพ้อคนบ้านเดียวกันมาเบิ่งเห็ดเพิ่น โอ้ เนี่ยครับ เป็นเห็ดผึ้งเหลืองครับเนี่ย เห็ดผึ้งเหลืองดอกงามๆ กำลังออกเลยเนี่ย ครับ เบิ่ง โอ้ เฮาสิเหลียวเห็นบ่ล่ะ มาดอกน้อยแท้ นี่ครับ มาพ้อหลายคนอยู่ เดี๋ยว เพิ่นก็หากันอยู่นะครับนะ นะครับ ลูกพี่ก็มานำเขา โอ้ย ไปครับเฮา ลุ้นลุ้นลุ้นว่าสิหมานบ่มื้อนี้
ข้อยก็มาเอาตัว
เห็นเหรอครับบัดนี้ เบิ่ง
ข้อยตัวเนี่ย ข้อยสัมปทานแล้วโคกเนี่ย
เบิ่ง ครับ นี่สองดอกแรกแหกหมานของเฮาครับ นี่ครับ ดอกน้อยๆ ครับเบิ่ง เนี่ยเบิ่งครับ เอาวะเนี่ย น้อยๆ หนึ่ง ดอกน้อยๆ ครับเบิ่ง ดอกบ่ใหญ่นะครับ งามขึ้นมาทางเทิงเพี้ย เบิ่ง เบิ่งดู เอา คันพี่น้องเห็นนะ เอา เบิ่ง ดอกน้อยๆ ครับ หัวหลุด <laughs> โอ้ เสียน มาเต็มเลยครับ เบิ่งคน โคกเริ่มมาแล้ว แตกแล้ว ดอกยังน้อยอยู่ครับ บ่ค่อยเห็นเนาะ นี่ ดอกน้อยๆ มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเฮาแล้วครับ <laughs> ตอนนี้เฮาก็มาฮอดรถแล้วครับ เบิ่ง โอ้ย เห็ดมื้อนี้หายากคักอยู่ครับเนี่ย เบิ่ง ให้เบิ่งใกล้ๆ เลยครับ ประมาณนี้แหละครับนี่ เห็ดมื้อนี้ได้จักแกงน้อยนึงนี่แหละครับ บ่ทั่วดากตาย้อนเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ เห็ดมื้อนี้ก็น่าจะกำลังซอแซหรือว่ากำลังเริ่มสิออกแล้วครับ สำหรับท่านที่อยู่ทางไกลก็อย่าฟ้าวเด้อครับเด้อ ให้ลูกจ้างไปเลาะเบิ่งอีกจักหน่อยหนึ่งก่อนเนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮามาโคกโค้ง 44 ครับ แต่ว่าอีกจักมื้ออื่นหรือว่ามื้อฮือ เฮาก็สิได้ไปเลาะเบิ่งโคกทางเขาบังเหยเนาะครับเนาะ ทางบ้านทรัพย์มงคลให้เบิ่งอีกครับ นี่แหละครับผลงานของเฮาสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้มีความหมายมาฝากพี่น้องส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการติดตาม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ